สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับลี่อีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยลี่พาทุกคนไปที่ประเทศลาวค่ะทุกคนไปที่เวียงจันทร์จะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวรอติดตามชมกันเลยค่ะทุกคน ไฟล์นี้นะคะ จะบอกว่าเป็นไฟล์ที่ไปเช้ามากๆเลยประมาณตี 4กว่าค่ะทุกคน คนเยอะมากๆเลยนะคะ ประมาณช่วงกลางปีค่ะทุกคน เดือนมิถุนายนนั่นเองที่ไปนั่นเองนะคะ จะบอกว่าราคาตั๋วที่ไปนะคะ ราคาถูกมากๆเลยค่ะ ราคา1,000กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะทุกคนแผนวันนี้นะคะที่จะลองไปก็คือไปลองกินอาหารประเทศลาวค่ะว่ามีอะไรกันบ้าง ที่นั่นเนี่ยมีขายอาหารเหมือนที่ไทยหรือเปล่านั่นเองค่ะ แล้วก็บรรยากาศที่นั่นเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวพาไปติดตามชมกันเลยนะคะทุกคนทริปเราวันนี้นะคะรีบไป 2 วัน 1 คืนค่ะ กับสายการบินแอร์เอเชียนั่นเองค่ะ
นะคะกำลังจะเดินทางไปที่ลาวทุกคน เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงกันนะ เวลาประมาณ6 โมงกว่า
และนี่นะคะก็เป็นพี่ชายของลี่เองค่ะทุกคนนะวันนี้จะบอกว่าแอร์หนาวมากๆเลยค่ะ นี่เห็นไหมดูแอร์ดิมันหนาวมากๆเลยนะ แล้วก็ตอนนี้ค่ะเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ ถึงประเทศลาวแล้วเรียบร้อยทุกคน ก่อนที่เราจะไปที่พักนะคะ เดี๋ยวลองแวะสำรวจพื้นที่แถวนี้ก่อนว่ามีที่ไหนน่าเที่ยวกันบ้างนั่นเองค่ะ จะบอกว่าที่ลาวเนี่ยก็คือหารถแท็กซี่ยากมากเหมือนกันนะคะ จะมีเป็นรถแท็กซี่สนามบินนั่นเองทุกคน แล้ววันนี้ก็เรียกแท็กซี่สนามบินมารับเลยค่ะทุกคนนะได้เป็นรุ่นนี้เลยค่ะ จะเป็นรุ่น Mazda 3 ใหม่ล่าสุดเลยนะ ตอนแรกนะจะเรียกแท็กซี่เนี่ยไปส่งที่พักค่ะ แต่ว่าเปลี่ยนใจไปหาข้าวกินกันก่อนเลย หลังจากลงจากแท็กซี่นะคะ ก็แวะมาที่ร้านอเมซอนร้านนี้กันก่อนเลย เพราะเห็นว่าเปิดอันดับแรกเลย คือหาข้าวกินยากมากๆ ต้องเข้าไปในห้างใช่ไหมคะ เจอใกล้ๆพอดีก็เลยแวะเข้าไป จะบอกว่าอเมซอนที่เนี่ยราคาถูกมากๆเลย แก้วละ 40 บาทเอง หลังจากนั้นนะคะเราก็เดินเข้าไปในห้างค่ะทุกคนเพื่อไปดูว่ามีอะไรกินบ้างนะทุกคนจะบอกว่าห้างเนี้ยเปิดประมาณ 10 โมงค่ะทุกคนไม่มีคนเลย สงสัยคนเขาไปทำงานกันหมดแน่เลยค่ะทุกคนถามว่าอาหารเหมือนไทยไหมจะบอกว่าใกล้เคียงกับประเทศไทยมากๆเลยค่ะ ส่วนราคานะจะบอกว่าราคาประมาณสัก 50 นะจนถึง 80 บาทเลยค่ะทุกคน และนี่ก็เป็นบรรยากาศ food court ที่ประเทศลาวค่ะทุกคนนะอยู่ในห้างนะแถวแถวเวียงจันทร์นั่นเองค่ะทุกคน
ข้าวหมูกรอบ โอ้ที่35,000
น้อย35,000ใหญ่45,000
โอ้ใหญ่45,000เลย
ประมาณ เอาอันนี้ก็ได้แต่ว่าไม่เอามันอ่ะ
ข้าวขาหมูแต่ไม่เอามันอ่ะจานหนึ่ง
อ่ะฮะ
เอาแบบไหนบ้างใส่ไข่ไม่ใส่ไข่
ใส่ไข่ด้วยอ่ะ
ใส่ไข่ด้วย
ใส่ไข่เป็นจานใหญ่
จานใหญ่
อ่ะฮะ
จะ จักกีบ
วันนี้สั่งเป็นข้าวขาหมูแล้วกันนะ ราคาประมาณ 60 บาทค่ะทุกคน แล้วก็มีพวกเฝอด้วยนะ ประเทศลาวเนี่ยเขาจะเรียกว่าเฝอค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวนั่นเองนะ ส่วนใหญ่ลี่จะเห็นแต่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อค่ะทุกคน และนี่นะคะก็เป็นราคาน้ำผลไม้ปั่นค่ะทุกคน พวกโกโก้ปั่นนะคะ น้ำองุ่นปั่น เมลอนปั่นนะ และนี่นะคะก็เป็นโซนเสื้อผ้าค่ะ วันนี้นะคนน้อยมากๆเลยค่ะนะที่ห้างแห่งนี้นั่นเองทุกคน ไปออกไปข้างนอกกันดีกว่าทุกคนนะคะ เดี๋ยวลี่จะพาทุกคนไปที่ตลาดเช้านั่นเองค่ะทุกคน จะบอกว่ารถที่นี่นะคะ จะเป็นป้ายทะเบียนสีน้ำเงินทุกคน ถ้าเป็นป้ายทะเบียนสีน้ำเงินหมายความว่าเป็นรถราชการนั่นเองค่ะ
ข้างในล่ะรถไทยอ่ะ
แม่นี่จะเป็นตลาดเช้า
อ่า
ไปต่อกันที่ตลาดเช้ากันเลยดีกว่าค่ะทุกคนเหมาตุกตุกกันไปเลย ราคาประมาณสัก 300-400 บาทนะ เหมาตุกตุกเนี่ยถือว่าแพงเหมือนกันนะคะทุกคน ตรงนี้นะคะจะเป็นที่จอดรถเอาไว้ข้ามชายแดนนะคะระหว่างไทยกับลาวนั่นเองค่ะทุกคน และนี่ก็เป็นบรรยากาศถนนที่ประเทศลาวค่ะทุกคนรถน้อยมากๆเลยค่ะ ไม่มีวินนะวินน้อยมากๆเลยมีแต่ตุกตุก แล้วเราก็มาถึงตลาดเช้าแล้วค่ะ ทุกคนจะบอกว่าร้อนมากๆเลยค่ะ ที่นี่นะของขายเยอะมากๆเลยค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีแต่พวกผ้าไหมนะพวกทองอย่างเงี้ย เสื้อผ้าที่นี่ค่อนข้างเยอะมากๆเลยค่ะนะมีทั้งผ้าไหม มีทั้งเสื้อปกติ มีทั้งของฝากเยอะแยะมากมายเลยทุกคนนะคะ ที่นี่เป็นแหล่งรวมเลยนะ ของแบบว่าทุกอย่างเลยค่ะ ในตลาดเช้านั่นเองทุกคน และนี่ก็เป็นบรรยากาศตลาดเช้าค่ะ ที่ประเทศลาวนะคะ ทุกคน ลี่เดินไปเดินมานะคะ ก็ไปสะดุดที่ร้านทองค่ะทุกคน จะบอกว่าทองที่เนี่ยขายเยอะมากๆ แต่ไม่บอกราคาค่ะทุกคน น้ำหนักทองที่นี่นะคะ จะบอกว่าเปอร์เซ็นต์ทองอยู่ที่ 99.99% นะ ไม่เหมือนของไทยนะ ปกติเนี่ยของไทยจะอยู่ที่ประมาณ 96% นะคะทุกคน ที่เนี่ย 99.99% เลยนะ แล้วก็แต่ละร้านเนี่ยราคาไม่เท่ากันเลยค่ะ
นี่เลย
เปิดได้ไหม
ได้
คนไทยเปิดบัญชีลาวได้เหรอ
ได้
มาถึงที่พักกันแล้วค่ะ วันนี้นะลี่จองที่พักเนี่ยใกล้ๆที่แบบว่าแม่น้ำโขงอะนะคะ ทุกคนราคาก็ไม่แรงเท่าไหร่นะคะ ทุกคนวันนี้เนี่ยเดี๋ยวพาไปดูกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงค่ะ ทุกคนจะบอกว่าอากาศร้อนมากๆดูจากผมของลี่นะ ทุกคนฟูมากๆเลยค่ะ จะบอกว่าห้องน้ำที่ลาวเนี่ยเท่าที่ลี่สังเกตนะคะเขาอ่ะจะไม่ชอบใส่แบบว่าถังขยะหรือว่าถังแบบว่าใส่เช็ดชู่ไว้ในห้องน้ำต้องเอาไว้ข้างนอกห้องน้ำแถวแถวอ่างล้างมืออ่างล้างหน้าประมาณนี้ค่ะทุกคน และนี่นะคะก็เป็นบรรยากาศห้องนอนที่แบบว่าลี่จองไว้ค่ะทุกคนมีอ่างอาบน้ำนะคะ มีที่นอนให้นะ วันนี้จองเป็นแบบว่า3เตียงนั่นเองค่ะทุกคน หลังจากงีบไปแป๊บหนึ่งค่ะทุกคนก็มืดแล้ววันนี้เนี่ยก็เลยลองพาไปดูมินิบิ๊กซีลาวกันดีกว่าค่ะ ว่าจะเหมือนไทยไหมนะ จะบอกว่าจริงๆแล้วก็เหมือนกับประเทศไทยเลยค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็คือนำเข้าจากที่ไทยไปที่ลาวนั่นเองค่ะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นแปรงสีฟันนะคะ ยาสีฟันที่หมักผม น้ำยาสระผมเอยสบู่เอยนะคะ มีหลากหลายยี่ห้อมากๆเลยนะ ส่วนใหญ่ก็คือแบบนำเข้าจากที่ไทยไปซะส่วนใหญ่อะนะคะ ทุกคนนะมีเหมือนกับไทยเกือบทุกอย่างเลยค่ะ แบรนด์ลังนกนะผ้าอ้อมนะคะนะผ้าแบบว่าของเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รวมถึงแบบว่าขนมขนอมีหมดเลยทุกคน
อันนี้นะคะก็คือเป็นบิ๊กซีลาวทุกคน มีทุกอย่างเหมือนไทยหมดเลยค่ะ ดูดิ อันนี้คือสภาพตอนนี้นะคะ คือแบบร้อนมากๆ
มาม่าก็มีหลากหลายยี่ห้อนะคะ ยำยำก็มีนะ คนอก็มีค่ะ แล้วก็ของกินมีค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะ ในมินิบิ๊กซีที่ลาวนั่นเองค่ะทุกคน ของใช้เครื่องครัวก็มีนะ เยอะมากๆเหมือนกันค่ะทุกคน
น้ำทิพย์ภาษาลาวทุกคนดูดิ
3 ขวดพอไหม
พอแล้วพอแล้วขวดพอแล้ว
โจ๊กไม่เอาเหรอเนี่ย
หนูไม่เอาแล้วหนู
เนี่ยเอานี้เลย
กินอย่างเดียวพอ
แซนด์วิชอันนี้เข้าตู้เย็นเลยพรุ่งนี้กินได้เลย
อืม
ไม่ต้อง
เอาแบบไหน
ที่มันมีไข่อ่ะ
ที่ไม่มีไข่
เออเกียร์เนี้ย
นี่นะ
ที่มีไข่อันข้างล่างเนี่ยแซน
นี่นี่
อ่ะแบบนี้
นี่นี่นี่
เอาอะไรนะมีไข่อันนึง
กี่อัน เอาหยิบมาที่เจ้า
พี่ก็เอาอันนี้เดี๋ยวอันเนี้ยที่ใส่ชีสก็ได้จะเอา
นี่นะ
เออมันแพงเออมันน่า
อะไรเนี่ย ราคาเดียวกันมันคืออะไรเนี่ย
ใส่ชีสมันน่าจะแพงกว่าหรือเปล่า
แบบเดียวกันหมดเลย
เนี่ยเอาที่ใส่ชีส
คือบ่กิน
เขาจะกิน
เอาอะไรอีกไหม
พอแล้วกลับได้
เอาขนมปังอีกไหม
ไปแล้วไปแล้วไม่เอาแล้วอิ่ม
เอานมไหมเนี่ย
ทุกคนจะบอกว่าร้อนมากเลยอะดูดิบิ๊กซีลาวกับบิ๊กซีไทยเหมือนกันเลยนะคะ ส่วนใหญ่ก็คือแบบว่านำเข้ามาจากไทยกันหมดเลยทุกคน
สำหรับ EP ต่อไปนะคะ ก็ยังอยู่ที่ลาวเหมือนเดิมค่ะทุกคน จะเป็นยังไงต่อนั้นนะคะ ฝากกดติดตามช่องนิดนึงนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป